ความเหนื่อยล้าจากงานผ่านออนไลน์และวิธีการจัดการ by The Guide สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไกด์ก็ยังคงอยู่กับดร.พูนทรัพย์อารีกิจนะคะ หรือดร.สาม และดร.สุพจน์ ศรีนุตพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็จาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่เราเอ่อได้มีการพูดคุยกันนะคะ ถึงว่าการทำงานเป็นทีมผ่านออนไลน์นะคะ อาจจะต้องใช้พลังใจพลังความคิดนะคะ มากขึ้นนะคะ กว่าช่วงสถานการณ์ปกตินะคะ เพราะว่าอาจจะเพราะว่ามีสถานการณ์โควิดเข้ามาด้วย แล้วเราก็เปลี่ยนช่องทางในการสื่อสารเนี่ยเป็นผ่านทางผ่านทางออนไลน์แทนนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งข้อดีและข้อจำกัดค่ะ โดยวันนี้นะคะ อี พี นี้ก็อยากมาชวนพูดคุยกันต่อค่ะ ถึงเรื่องว่า เอ๊ะ แล้วมันมีกลไกไหมคะ ในการที่จะอธิบายว่าทำไมมันถึงเหนื่อย แล้วก็รวมถึงเรามี checklist ให้ค่ะ ว่าให้แต่ละท่านเนี่ยลอง เอ่อ ติ๊กดูในใจนะคะ ว่า เอ๊ะ เรามีระดับความเหนื่อยมากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงเราจะพูดถึงเรื่องเทคนิคค่ะ การช่วยลดความเหนื่อยค่ะนะคะ จากการทำงานผ่านออนไลน์ค่ะค่ะ ก็ของส่วนของกลไกนะคะ ที่อาจจะทำให้เราเหนื่อยล้านะคะ ก็อาจจะเป็นว่า เอ่อ ถ้าเรามีลักษณะของร่างกายนะคะ ที่เหนื่อยอ่อนนะคะ ถอนหายใจ แยกตัวไป หรือไม่สามารถทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เวลาทำงานมากขึ้นกว่าปกติ หรือน้อยกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ อันนั้นนะคะ เป็นกลไกที่เราเรียกว่า เอ่อ เป็นการแสดงออกของความเหนื่อยผ่านทางด้านร่างกาย อ่า ไม่ทราบว่าของอาจารย์หรือของน้องสามเคยมี มีคนมาปรึกษาหรือว่ามีคนพูดถึงหรือว่าตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกกับความเหนื่อยล้าแบบนี้ไหมคะ
โอ้แน่นอนเลยค่ะ จริงๆความเหนื่อยล้าเนี่ยเป็น เป็นเรื่องปกติเลยก็ได้เนาะของคนทำงาน คือเป็นที่รู้กันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกแรงเนี่ยย่อมแน่นอนว่าท้ายสุดมันอาจจะมีความเหนื่อยเกิดขึ้น แต่ทีนี้เนี่ยค่ะ ความเหนื่อยมีหลายระดับเนาะ เหนื่อยตั้งแต่ที่ว่าแค่เหนื่อยกายพักได้พักเนี่ยก็หาย แต่มันก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเหนื่อยใจเหนื่อยสะสมอย่างเงี้ยค่ะ พักแล้วบางทีก็รู้สึกว่าไม่หาย แล้วสุดท้ายมันกลับมากระทบกับชีวิตในภาพรวมก็คือเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมาก ถอนหายใจถี่เหลือเกิน แล้วก็ไม่อยากมาทำงานละ ไม่มีกระจิตกระใจ ไม่มีแรงใจจะมาทำอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะมากระทบกับชีวิตในภาพรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวหรือชีวิตทำงาน อันนี้ก็จะเจอค่ะ
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือสามารถลองพูดถึงว่าเมื่อกี้เนาะไกด์พูดถึงเรื่องเรื่องการเหนื่อยกายถูกไหมคะ แต่สามเนี่ยมีการรวมถึงว่า เอ้ย เรามี เรามีความรู้สึกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็รวมถึงการเหนื่อยใจ เหนื่อยทางด้านความรู้สึกถูกไหมคะ อย่างเช่นแบบหมดพลังใจอ่ะ ไม่รู้สึกเป็นส่วนร่วม ไม่มีความสุข รู้สึกน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอาจจะไปรวมถึงแบบพวกคุณค่าในตัวเองก็ได้เนาะสามเนาะ ว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้เราไม่สามารถทำงานดู achieve ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ หมดวันแล้ว อาทิตย์แล้วทำไมดูเหมือนเราเราทำงานได้ไม่เหมือนเดิมแต่ถ้าเรากลับไปย้อนดู calendar ตัวเองอะเฮ้ยเราอาจจะทำงานเสร็จมาตั้งเยอะตั้งหลายอย่างนะคะแต่ว่าเราอาจจะลืมกลับไปดูว่า เฮ้ยสิ่งที่เราทำอะมันก็เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วนะแต่เราดันรู้สึกว่าเราไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยใจและเหนื่อยกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ผมว่ามีมีผสมผสานกันสองอย่างนะฮะก็คือว่าเอ่อพอพอเราปกติถ้าเกิดในมุมของคนทำงานออฟฟิศทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับอ่าส่วนใหญ่ก็คือเนื่องจากตัวตัวงานของเราเองเนี่ยมันไม่ได้ถึงขั้นแบบต้องไปออกแรงอะไรมากมายใช่ไหมหลักๆเขาก็จะเรื่องของการประชุมประชุมต่อเนื่องกันอ่าทำให้อ่ากิจวัตรประจำวันเนี่ยมันมันผิดเวลาไปข้าวข้าวเช้ากินเที่ยงข้าวเที่ยงกินบ่ายสามอะไรเงี้ยนะฮะคือทำให้มันก็กระทบ กลับมาในตัวของร่างกายนะครับแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นแบบเหนื่อยแบบว่าโอ้ยวันนี้ยกของเยอะวันนี้เดินทางเยอะวันนี้อะไรเนี่ยมันก็คนแต่รูปแบบกันมันก็จะเหนื่อยอีกแบบหนึ่งเนาะนะครับนั้นในตัวตัวร่างกายก็ก็ก็เหนื่อยในในมุมของการการล้ามากกว่านะครับแต่ว่าที่มันล้าเพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของของสมองเรื่องของจิตใจเราเนี่ยแหละที่ที่มันไปส่งผลกับกับร่างกายเราอ่ะให้ให้แบบเหมือนกลับบ้านพอกลับบ้านนี่ทิ้งตัวลงลงเตียงแล้วซุ่มลงไปเลยเนี่ยนะฮะแล้วแบบนั่นนั่นคือแบบมันหมดจริงๆแล้วเหมือนแบตเตอรี่หมดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อันนั้น ภาษาภาษาไทยเรียกว่าสลบค่ะ <laughs> คือทิ้งตัวแล้ว
<chuckles>
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเมื่อกี้อาจารย์สุพจน์พูดถึงเรื่องสมองมันก็จะมีอีกกลไกนึงค่ะนอกจากทางด้านความเหนื่อยล้าที่เราเห็นทางด้านกายทางด้านใจอีกอันนึงค่ะก็คือทางด้านความคิดค่ะก็คือแบบว่าเอ่ออาจจะเป็นเรื่องแบบการจัดลำดับความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการตัดสินใจที่อาจจะดูช้าลงหรืออาจจะไม่ฟังก์ชันเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมซึ่งอันเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นกลไกทางด้านความคิดและอ่ะที่ที่ มันก็ส่งผลเนาะต่อการเหนื่อยล้าทางกายแล้วก็ในเหนื่อยล้าเหนื่อย I'm sorry เหนื่อยล้าทางใจต่อด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมใช่ใช่คือมันจะมีกระทบอย่างเช่นเอ่อเอ๊ะ แว่นอยู่ไหนเนี่ยฮะคือเพิ่งจะใส่เมื่อกี้เพิ่งจะวางไปเนาะก็หาแว่นไม่เจอแล้วก็มือถืออีกใช่ไหมมือถืออยู่ไหนเงี้ยบางทีก็จะมันจะมีกระทบได้พอเราล้ามากๆเราจะจำอะไรไม่ได้เลยว่าทั้งๆที่เมื่อสักครู่เพิ่งเพิ่งเพิ่งทำหยกๆหรือเพิ่งคุยอะไรหยกเอ๊ะแล้วฉันจะทำอะไรต่อมันมันงงขนาดนี้เลยฮะคือถึงขั้นที่แบบว่าเราเราทำงานชิ้นหนึ่งอยู่เนี่ยแล้วเราตั้งตั้งใจว่าจะมาทำอีกอันหนึ่งต่อแล้วก็นึกไม่ออกไปแล้วว่าเราจะทำอะไรดีอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะเหมือนแบบบางครั้งอะค่ะไกด์สามารถคือแบบบางครั้งไกด์สามารถอ่านหนังสืออย่างเงี้ยหนึ่งบทอะไรเงี้ยไกด์สามารถเข้าใจได้แบบแป๊บเดียวอะไรเงี้ยแต่ช่วงไหนที่ไกด์ล้ามากๆนะคะอาจารย์หนึ่งพารากราฟอะ อ่านประมาณแบบสามรอบผ่านไปก็ยังรู้สึกว่าทำไมเราไม่เข้าใจอะไรเลยทำไมไม่มีคำไหนหรือความเข้าใจเข้ามาในหัวเราเลยอะไรเงี้ยค่ะไกด์ก็จะรู้ตัวแล้วว่าเอ๊ะอย่างนี้เราต้องหยุดไหมเอ๊ะอย่างนี้เราต้อง เราต้องพักผ่อนก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็ก็มีการเอ่อเรียกว่าอะไรไกด์ก็มีการพัฒนาช่วยกับสามพัฒนา มี checklist สั้นๆค่ะว่าเอ๊ะเราเรามาลองดูกันไหมว่าตอนนี้ค่ะแต่ละท่านเนี่ยมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารมณ์ร่างกายพฤติกรรมนะคะ เราจะมีทั้งหมดประมาณแปดข้อนะคะลองมาเอ่อลองมา checklist ทางใจของแต่ละท่านกันดูนะคะว่าเอ๊ะเรามีข้อประมาณนี้บ้างไหมนะคะข้อแรกเลยละกันค่ะ ข้อแรกนะคะมา คุณรู้สึกว่าคุณพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่า นะคะ ข้อสองค่ะ คุณรู้สึกว่าแบตเตอรี่ในตัวคุณอะเหลือน้อยเต็มที ข้อสามนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถหรือไม่มีแรงจดจ่อในการทำงาน ข้อสี่ค่ะ คุณรู้สึกว่ามีสิ่งรบกวนนะคะ หงุดหงิดหรือว่าตึงๆค่ะ ข้อห้านะคะ การทางอารมณ์ความคิดเริ่มสับสนแล้วค่ะ ไม่แน่นอนบกพร่อง ข้อหกนะคะ การไม่มีแรงใจในการเปิดเครื่องมือสื่อสารเพื่อการติดต่อในการทำงานค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ ความพึงพอใจในการทำงานอาจจะน้อยลง ข้อแปดค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือความพึงพอใจเกี่ยวกับตัวเองและชีวิตน้อยลงค่ะ
หากใครที่ฟังแล้วนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย โอ้โห ตรงทุกข้อเลย มีหมดเลยนะคะ นอนเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าแบตก็ยังไม่เต็มสักทีเนี่ย หรือรู้สึกว่าโอ้โหช่วงนี้ขึ้นง่าย ใครพูดผิดใจนิดเดียวเนี่ยมาละ ถ้าเกิดว่าในแปดข้อนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเรามีเยอะเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นสัญญาณเล็กๆเนาะ ทั้ง ทั้งร่างกายอารมณ์และความของเราว่าตอนนี้เรากำลังเหนื่อยล้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องให้เวลาหรือว่าแบ่งเวลาส่วนหนึ่งเนี่ยที่จะกลับมาดูแลความคิดความรู้สึกแล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยให้กลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นค่ะ
ได้เลยค่ะ เพราะว่าไกด์มองว่าตรงนี้นะคะ เหมือนกับเราเราทำงานเนี่ย เอ่อ เราเหมือนวิ่งระยะยาวใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเราวิ่งระยะยาวแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ช่วงเนี้ยเราเราฝึกซ้อมมาว่า เฮ้ย ช่วงเนี้ยเราต้องผ่อน เราต้องออมแรงนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาตระหนักแล้วว่า เฮ้ย ตอนนี้เราเหนื่อย ออมแรงไว้ก่อนนะ อ่ะ ถึงตรงจุดไหนเราแข็งแรง เราพร้อมใจเราพร้อม เราก็จะพร้อมสปีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็น่าจะดีกว่าในการที่เราจะฝืนในช่วงจังหวะที่มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บที่หนักขึ้นได้ค่ะ
อืม ใช่เลยครับผมก็คือการการเหนื่อยแล้วที่ผมลองนับนับดูของผมเนี่ยในบางช่วงเวลานะมันอาจจะแบบตีไปสักเกือบทุกข้อเลยก็มีนะแต่ว่าเอ่อมันน่าจะเป็นบางช่วงนะถ้าเกิดสมมติว่าผมเข้าใจว่าถ้าเกิดเราเป็นแล้วก็หายไปบางช่วงคือเราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ตัวเองกลับมาได้ใช่ไหมเราสามารถที่จะเอ่อ เปลี่ยนมุมที่มันเหนื่อยล้ากลับมาให้มันพอจะแบบโอเคมีพลังเพิ่มขึ้นได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของชั่วคราวแต่ถ้าเกิดผมผมผมเดาว่าถ้าใครที่เป็นตลอดเวลาเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นห่วงเนาะนะครับอาจจะรบกวนอาจารย์สามอาจารย์ไกด์ช่วยแนะนำวิธีการแก้ไขยังไงได้ด้วยไหมครับ
ทีเนี้ยค่ะ ก็คืออย่างของที่อาจารย์ว่าค่อนข้างถูกต้องเลยนะคะ ก็คือ แปด ข้อนี้ ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ถ้าสมมุติมันเป็นช่วงเวลาที่แตกต่างกัน แล้วเราสามารถ solve ไปได้อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคใช่ไหมคะ แต่ถ้าณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่มีความเรียกว่าอะไร มีความเข้มข้นของความรู้สึกนั้นมากๆนะคะ หรือว่ามีความถี่มากๆในช่วงสัปดาห์นี้อะไรเงี้ย อันเนี้ยค่ะ เราก็ต้องหาเทคนิคแล้วค่ะ ในการมาช่วยลดความเหนื่อยล้านะคะ จากการทำงานค่ะ
อืม สำหรับเทคนิคของของการช่วยลดความเหนื่อยล้าเนี่ยถ้าเราโฟกัสเรื่องงานนะคะเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยได้คือการวางแผน เพราะว่าเอ่ออย่างเช่นง่ายๆสุดเลยก็คือหลายๆคนก็คงทำอยู่แล้วคือเรื่องของ to do list นะคะ เอ่อการวางแผนเนี่ยค่ะหรือการมี to do list เนี่ยจะช่วยให้เรารู้สึกว่า เราสามารถจัดการมันได้มันคือ sense of control ที่ที่เราสามารถมีกับชีวิตเรา กับงานเราแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญที่หลายคนอาจจะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้ของ to do list คือจะได้หันกลับไปมองได้ว่ามันมีอะไรบ้างที่เรา ได้ทำมาแล้วบางครั้งเนี่ยงานที่เยอะหรืองานที่หนักแล้วเราวิ่งระยะ
To connect the Jabra Speak
ที่อาจารย์ไกด์บอกเนี่ยค่ะมันทำให้เราโฟกัสกับส่วนที่ เรายังไม่ได้ทำเนาะมากกว่าส่วนที่เราได้ได้ทำไปแล้วซึ่งตรงนี้มันก็จะมองแต่ว่าเรามีส่วนที่ขาดอยู่เราต้องทำให้เต็มมันไม่เสร็จสักทีแต่เราไม่ได้หันไปมองเลยว่าเฮ้ย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมีอะไรที่เราได้ทำไปแล้วบ้างค่ะ
ได้เลยค่ะ สาม ก็คือถ้า ถ้าตามทฤษฎีของ goal setting เลยนะคะ อันเนี้ยก็คือเรา set goal ถูกไหมคะ ว่าเอ้ยปลายอาทิตย์เราจะเสร็จอันนี้อะไรเงี้ย อาจใน to do list ของเราใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในระหว่างทางอะค่ะ เออ ถ้าเราได้แบบ ทำอะไรเพื่อเก็บแต้มเพื่อไปถึง goal นั้นได้อะ เราก็ควรเป็นแบบเริ่มให้รางวัลแก่ใจเราเล็กๆน้อยๆเนอะว่าเราสามารถกำลังแบบกำลังกระดึบกระดึบกำลังก้าวเพื่อไปถึง goal ตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมถึงว่าเราได้เรียนรู้อะไรปรับปรับความรู้ปรับ skill ใหม่ๆปรับทักษะใหม่ๆเพื่อไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ย สิ่งเหล่านี้ค่ะคือเป็นสิ่งที่เราไกด์มีความรู้สึกว่าเราอย่ามองข้ามเพราะว่าเราก็คงไม่อยากอย่างสมมติถ้าเป็นเด็กเด็กที่กำลังแบบอ่าเรียนปอตรีเราก็คงไม่อยากให้วันที่เรารับปริญญาเป็นวันเดียวที่เรามีความสุขถูกไหมคะแต่ณโมเมนต์นี้ทุกวันนี้ที่เราเรียนอยู่หรือว่าเราทำงานอยู่เราก็อยากมีความสุขถูกไหมคะไม่ใช่แบบว่าอ่ะโบนัสได้ปลายปีเป็นวันเดียวที่เราจะมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าณทุกวันนี้เราก็ควรใช้ชีวิตว่าเฮ้ยเราประสบความสำเร็จอะไรวันนี้เราทำอะไรได้บ้างจาก to do to do list ของเราถูกไหมคะกลับไปเช็คได้ใน calendar แล้วก็รวมถึงเราได้เสริมสร้างทักษะอะไรใหม่ๆให้ตัวเองหรือเปล่าแล้วก็อาจจะรวมถึงการเอ่อให้รางวัลตัวเองด้วยไหมคะสามก็คือให้ ยาใจแก่ตัวเองหรือเปล่าหรือเปล่าคะตรงนี้
ใช่แล้วค่ะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นเป็นอีกยาใจหนึ่งที่สำคัญเลยอะค่ะ อย่างอย่างที่อาจารย์ไกด์บอกเนาะหลายคนเนี่ยเราโฟกัสที่ product ก็คือผลลัพธ์สุดท้าย บางทีเราลืมระหว่าง process ที่จริงๆเหนื่อยมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรามีการให้รางวัลกับตัวเองตรงนั้นเนี่ยค่ะ จริงๆรางวัลเนี่ยพอพูดอาจจะดูเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าจริงๆง่ายที่สุดก็คือเราให้เวลาตัวเองได้พักนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราชอบน่ะทำแล้วเรารู้สึกสบายใจ อย่างนั้นนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นรางวัลใหญ่หรือว่าเป็นสิ่งของใหญ่โตที่โอ้โหกว่าจะได้มาอาจจะต้องรอเวลาอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆระหว่างวันอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราให้รางวัลตัวเองในระหว่างทางแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะช่วยให้เรามีแรงนะคะ อย่างที่อาจารย์ไกด์บอกว่าเราจะได้เดินทางไกลได้ได้นานเอ่อขอโทษค่ะ ได้ยาวนานขึ้นนะคะหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชินอะแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห เอ่อ ยิ่งงานไม่เสร็จเรายิ่งรู้สึกว่าจะเอาเวลามาพักได้ยังไงเนี่ยนะคะ แต่เราอาจจะลืมไปว่าถ้าเกิดว่าเรายังกดดันตอนนี้อย่างที่อาจารย์ไกด์บอกว่า ช่วงนี้ไม่ไหวแล้ว อ่านพารากราฟเดียวก็ใช้เวลานานมากแต่เห็นได้ว่าถ้าเราไม่ไหวจริงๆเนี่ยเรายิ่งทำให้การทำงานมันยิ่งยากขึ้นต่อให้เราพุชแรงเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็เสียแรงเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นการให้เราได้พักบ้างอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาให้รางวัลเล็กๆกับตัวเองบ้างในระหว่างทางเนี่ยอาจจะเป็นการพักที่ทำให้เราเดินได้ไกลขึ้นค่ะ
อ่าครับผมโหเห็นด้วยกับดรสามกับดรไกด์มากๆเลยฮะก็คือทุกวันนี้อย่างอย่างคนทำงานเนี่ยครับชีวิตเนี่ยขึ้นอยู่กับปฏิทินเลยฮะก็คือ calendar ครับเช้ามาเช้ามาก็คือเปิดมือถือดู
ค่ะ
calendar ใช่ไหมครับ login เข้าไปในอีเมลก็ดู calendar แล้วชีวิตในแต่ละวันเนี่ยมันดำเนินการชีวิตมันดำเนินไปตาม calendar กลายเป็น calendar เป็นเจ้าของชีวิตเราอะเราไม่มีสิทธิ์เลือกเลยอะแล้ว calendar นี่คือใครก็ไม่รู้มาส่งเชิญเราใช่ไหมฮะเราก็กดยอมรับไป จนถึงขั้นตอนนี้ ที่ที่พยายามคุยและพยายามทำอยู่ก็คือว่าเราก็ล็อก calendar เราเองเลย นะครับว่าเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยผมจะกินข้าว
อืม
นะฮะสิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ยฮะผมจะพักเบรกก็คือเราเอาเอาตัวเองไปล็อก calendar เลยนั้นคุยเอาคนอื่นจะเชิญเรามาเขาจะเห็นว่าตารางเราเนี่ยมันโดนล็อกอยู่ใช่ไหมฮะเขาก็จะจะขยับไปไม่งั้นเนี่ยเขาเห็นเราอุ๊ยเห็นสิบโมงครึ่งว่างพี่ขอแป๊บนึงสิบห้านาทีปึ้งเข้ามาใช่ไหมฮะสิบครึ่งถึงสิบสี่ห้าอีกคนนึงมาสิบสี่ห้าถึงสิบเอ็ดโมงแต่มันไม่มีใครรู้เลยว่าเราอะต่อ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 กันมาตลอดแบบสามชั่วโมงที่แล้วอย่างเงี้ยฮะก็คือ
อืม ว่า ค่ะ
เราก็ต้องกลับไปเป็นเจ้านายเจ้า calendar นี้อีกทีนึงไม่งั้นจะเป็นว่า calendar มาเป็นเจ้านายเราอะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นก็เป็นแบบเทคนิคเนาะวิธีหนึ่งนะคะที่แบบว่าเอ้ยเราควรให้ดิอ่ายาใจนะคะเราเราควรให้รางวัลหรือ reward กับตัวเราเองนะคะซึ่งอันดับแรกก่อนที่เราจะไปนึกถึงไอ้รางวัลที่อยู่ภายนอกเลยเนี่ยก็คือจัดจัดการระเบียบบ้านของตัวเองใจตัวเองว่าอ่ะตรงนี้คือ schedule ของเราในการที่เราจะพักนะตรงนี้นะคือเราจะพักกินกาแฟกินบราวนี่ของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้เรารู้เลยนะคะว่าบางทีเนี่ยรางวัลที่ใหญ่ที่สุดคือการได้ให้เวลากับตัวเองเหมือนกัน บางทีสิ่งที่หายากสุดในยามนี้ก็คือก็คือเวลาเนี่ยแหละที่เราจะได้พักนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้าหลายคนยังรู้สึกว่าโถ งานเยอะขนาดนี้จะให้แบ่งเวลาไปแบบว่าพักยาวๆอาจจะทำได้ยากเนี่ยก็อาจจะมีอีกวิธีนึงที่ที่ง่ายขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นการพักในระหว่างทางที่เราทำงานนะคะก็คือจริงๆก็เป็นเทคนิคที่พวกเราใช้กันอยู่ก็คือเรื่องของการกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะคือเราอาจจะโฟกัสงานสักพักหนึ่งเราอาจจะเริ่มสังเกตว่าตัวเราเริ่มหลังงอคอเริ่มยื่นไหล่เริ่มห่อหรือยกเกร็งอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดเราหายใจเข้าลึกๆแล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ฉันกำลังมีท่าทีแบบนี้ใช่ไหมคะจริงๆอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ที่ทางนักกีฬาก็จะเรียกกันหลายหลายหลายแบบนะคะซึ่งผมก็จะใช้มันเรียกว่า relaxation technique นะคะเอ่อ อาจจะช่วยให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็ผ่อนคลายสิ่งที่เราตึงอยู่อาจจะมีการปรับท่านั่งเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ใช้เวลาไม่นานนะคะสักประมาณสักสามนาทีถึงห้านาทีเนี่ยก็ให้กลับมาอยู่กับร่างกายสังเกตการจัดเตียงตัวเองนิดนึงปรับลมหายใจผ่อนคลายความคิดนะคะพอเรารู้สึกว่าสบายขึ้นจิบน้ำละแล้วก็ค่อยกลับไปทำงานต่ออันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆที่ถ้าเราไม่ไม่สามารถหาระยะเวลานานๆได้ก็อาจจะใช้เทคนิควิธีนี้ค่ะที่จะบูสต์พลังเราแล้วก็ให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันได้ผ่อนคลายก่อนที่จะเริ่มกลับไปทำงานใหม่อีกครั้งนะคะแต่ถ้าเกิดว่างานไม่เร่งจนเกินไปเราอาจจะเปลี่ยนกิจกรรมเป็นกิจกรรมอื่นๆได้ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็คือพอเมื่อกี้สามพูดถึงว่าแบบ อ่า ลองจัดท่านั่งไกด์ก็แบบฮึบตัวขึ้นมาเลยค่ะ เพราะแบบว่า
<chuckles>
<chuckles> เราก็นั่งท่านี้มานานมากจนแบบแทบจะลืมไปว่าเออหลังหลังเราโค้งอยู่นะไหล่เราห่ออยู่นะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เออก็เป็นเทคนิคนะคะที่แบบอ่าถ้าสมมตินั่งทำงานอาจจะมีของไกด์เนี่ยตอนอยู่อเมริกาเนี่ยไกด์มีการตั้งนาฬิกาเลยนะ เพราะว่าบางครั้งเราอยู่คนเดียวที่อเมริกาในหอพักเราใช่ไหมคะอืมแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราต้องตั้งนาฬิกาในการเตือนว่าลุกนะ ไม่งั้นเรานั่งจนแบบลืมวันลืมคืนเลยค่ะอะไรเงี้ยไกด์ก็ตั้งนาฬิกานั่งตั้งเสร็จปุ๊บไกด์ก็อาจจะลุกไปเอ่อจิบน้ำจิบกาแฟหรือแม้กระทั่งแบบแค่หันซ้ายหันขวาบิดลำตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเปลี่ยน position หน่อยอะแต่ถ้าอย่างตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะไกด์อาจจะ set schedule อย่างที่อาจารย์สุพจน์ว่าตั้งแต่ตอน set schedule นะคะว่าแทนที่เราจะเซตประมาณ สามถึงห้านาทีเนี่ยไกด์ก็เซตครึ่งชั่วโมงเลย ครึ่งชั่วโมงช่วงบ่ายตอนช่วงเย็นอะไรเงี้ยค่ะว่าช่วงนี้นะหลานเราจะมาแล้วหลานเราจะมาเล่นละอะไรเงี้ยค่ะหลานเราตื่นนอนละอะไรเงี้ยค่ะไปรดน้ำต้นไม้กับหลานอะไรเงี้ยค่ะเออเราก็จะเซตตรงนั้นเลยแล้วเหมือนเป็นการบอกเขาไปในตัวด้วยค่ะว่าอ่ะตอนนี้นะเป็นเวลาของหนูนะเอ่อ โฟกัสกำลังจะเล่นกับหนูนะลูกอะไรเงี้ยแต่พอเสร็จตรงนี้เดี๋ยวขอกลับไปทำงานนะครับอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อป๊าป๊าหม่าม้าหรือแม้ก็แม้กระทั่งอาโกเนี่ยต้องทำงานอ่ะเขาก็จะเข้าใจตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม
ตอนนี้คนคนไทยผมว่า มีมีเรื่องเนี้ยฮะคือเขาอาจจะไม่รู้ว่ามันคือเทคนิคในการที่จะผ่อนคลายช่วยลดความเหนื่อยล้าเนาะแต่ว่าเขาทำเพราะว่ามันมันมันมีเหมือนกับมีคนทำให้ดูนะคือว่าพอเขาเริ่มเหนื่อยเริ่มล้าครับเขาก็เริ่มไปทำ TikTok ครับ ไปเต้น
อ๋อใช่
อืม
เต้น TikTok แล้วมันก็ปลดปล่อยตัวเองเนาะคือบางคนแบบไม่เคยทำเลยก็มาแบบเต้นเฮ้ยตายแล้วแล้วก็มาโชว์ให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็วันวันหนึ่งก็ช่วงเย็นๆเนาะเข้าใจว่าเขาคงอาจจะแบบเสร็จงานแล้วเนี้ยเขาก็จะโพสต์หนึ่งหนึ่งหนึ่งคลิปที่เป็น TikTok คลิปอะฮะแล้วก็เฮ้ยเออว่ามันมันมันเป็นอีกตัวตนหนึ่งของคนที่เขาก็ได้ผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขกับการทำคลิปสั้นๆออกมาแชร์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยครับ
ได้เพิ่งคุยกับน้องคนหนึ่งค่ะ
อืม
คือเป็นน้องที่ชอบรักการดำน้ำมากๆ แต่ณตอนนี้ไปดำที่ไหนไม่ได้เลยอ่ะนางก็ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ นางใส่ตั้งแต่เอ่อตัวแว่นนะคะ นางใส่ตีนกบนะคะ นางใส่ทุกอย่างเลยค่ะ นางก็เล่น TikTok อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นเหมือนแบบ คือเป็นสิ่งที่ที่ที่เขาชอบอ่ะ เขาก็พร้อมจะเอาตรงนี้มาแบบ เอ้ย มาเพื่อผ่อนคลายความรู้สึกเบื่อ ความรู้สึกตึงเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับกับ TikTok ค่ะ
อืม ซึ่ง โอ้โฮ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ เพราะว่า จะเห็นได้ว่า ไม่ได้แค่ผ่อนคลายตัวเราเนาะ คนที่เห็น TikTok ของ
เออใช่
ของน้อง ๆ หรือว่าของเพื่อน ๆ พี่ ๆ เราเนี่ย เราก็ผ่อนคลายไปด้วย เขาถึงบอกนะคะว่า ความสุขจะเพิ่มขึ้นเมื่อเราแชร์ กับคนอื่น
อืม
ๆ อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอีกอันหนึ่งที่เป็นเทคนิควิธีการที่จะช่วยให้เรา เอ่อ ผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าในงาน ก็คือการแชร์กับคนอื่น การแบ่งปันพูดคุย หรือแม้กระทั่งอย่างเงี้ยค่ะ แบ่งปัน เอ่อ เอ่อ เรื่องราวที่ดี ๆ หรือความสุข หรือบางทีอาจจะเป็นการ ผ่อ เอ่อ แบ่งปันความรู้สึกเหนื่อยล้าก็ได้นะคะ ก็จะช่วยให้เราเหมือนกับได้ผ่อนคลาย ได้ ได้ การ ระบายสิ่งที่เรารู้สึกอัดอั้นออกมาบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็คงจะไม่ใช่การที่หลายคนจะรู้สึกว่า เอ๊ะ จะให้ฉันไปเล่าเรื่องเครียด ๆ ให้คนที่รัก คนที่ฉันรักฟังทำไม อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ใช่แบบนั้น แต่อาจจะเป็นการพูดคุยกันเพื่อที่จะบอกว่า เออ เป็นการอัปเดตเนาะว่าตอนนี้เราเจออะไร เราเป็นยังไง อะไรที่ทำให้เรารู้สึกสนุก มีความสุข อย่าง TikTok อย่างการเล่นดำน้ำ หรืออะไรที่ทำให้รู้สึกว่าช่วงนี้เราเครียด ขอให้เขาเนี่ยรับรู้เพื่อที่เราจะได้เข้าใจกันน่ะค่ะว่า อ๋อ ช่วงนี้ถ้าเราเงียบ ๆ ไปขอให้รู้ไว้นะว่าตอนนี้มันมีภาระที่หนักหนา หรือว่ามีความกังวลอยู่ จะได้ไม่ ไม่ต้องมาเดาใจกันจนทำให้กลายเป็นความสัมพันธ์มัน เป็นโจทย์ขึ้นมาใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ อย่างเงี้ยน่ะนะคะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราแชร์กัน เอ่อ จะได้เห็นไอเดียของการเล่น TikTok ว่า อุ๊ย ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ หรือว่าใช้วิธีนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะช่วยให้เป็นไอเดียใหม่ ๆ ให้กับเพื่อน ๆ หรือคนอื่น ๆ ด้วยนะคะ ที่จะเพิ่มพลังใจในการที่จะดูแลตัวเองค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการ การแชร์ให้คนอื่นนะคะ ก็คือแบบอย่าง TikTok อย่างเงี้ย มันก็คือแบบเป็น เป็น เป็น เป็นสื่อ เป็นช่องทางหนึ่งในการที่เขาเห็นเรา แล้วเขาก็แบบ เอ้ย สนุก น่ารัก
To connect the job res.
ทีนี้นะคะ ไอ้ขอถามเพิ่มเติม ถ้าเป็นแนว ถ้าเป็นแนวว่าสมมุติแบบเราอยากปรึกษาเพื่อน อ่า เรารู้ เรา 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 เรามีความเครียดเล็กๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย มีความแบบเหนื่อยเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากปรึกษาเพื่อนอะ เราสามารถบอกเพื่อนได้ไหมว่าแบบอย่างสมมติอาจารย์สมมติค่ะวันนี้แกขอคุยด้วยนิดนึงอะไร อาจารย์อันเนี้ยคือแบบแกขอความคิดเห็น อ่ะ ก็คือบอกไปได้ว่าขอความคิดเห็น อาจารย์เขาจะได้รู้ว่าแบบ เออ เขาสามารถให้ความเห็นได้ หรือว่าอาจารย์อันเนี้ยขอ ขอแค่เล่า อย่างเงี้ย แกบอกได้ไหมอ่ะ เออ เขา เขาจะได้ชัดเจนว่าแบบ เอ๊ะ มา มาระดับไหน ต้อง ต้องช่วยเลยไหม ต้องพาไปหาหมอไหม
<laughs>
อย่างเงี้ย เออ
จริงๆอันนี้เป็นเป็นเป็นแบบเป็นเหมือนการเซตก่อนเลยเนาะซึ่งของคนสิเราสามารถทำแบบนี้ได้นะว่าเธอเธออันนี้อาจจะไม่ต้องหา solution ให้เราเธอไม่ต้องเครียดนะถ้าเราจะเล่าไม่ต้องไม่ต้องช่วยเราหา solution ก็ได้แต่เราอยากให้คนฟังเรามาขอบ่นหน่อยเถอะเราพูดกับใครไม่ได้เลยอย่างเงี้ยแต่เรารู้ว่าปัญหามันต้องใช้เวลาเราเข้าใจแต่แค่ขอบ่นแต่หลายคนอะเวลาที่เรากันอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเพื่อนมาพูดเราก็อยากจะช่วยก็พยายามหาทางเสนอแนะไอ้เจ้าเพื่อนก็ยังบ่นอยู่นั่นน่ะไม่ไม่ไปทำสักทีอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเราบอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้ต้องการ
อืม
solution แบบตอนนี้ชัดเจนนะแต่เราขอแค่บ่นตรงนี้ก็จะช่วยลดความกดดันเนาะของผู้ฟังแล้วก็ทำให้เข้าใจตรงกันมากขึ้นว่าอ่ะเพื่อนมาบ่นก็เป็นพื้นที่รับฟังส่วนถ้าเราต้องการคำแนะนำหรือหาวิธีจริงๆเนี่ยคนฟังก็จะได้เอาล่ะฉันจะช่วยเธอคิดอย่างเต็มที่อย่างนั้นนะคะตรงนี้ก็ช่วยได้ที่เหมือนเป็นการเซตความคาดหวังระหว่างคนคนพูดกับคนฟังเนี่ยค่ะให้ให้อยู่ในระดับเดียวกันค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะ การที่ การที่ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องอะไรอย่างไรกับใครเนี่ย เราก็ควรต้องมี self evaluation ก่อนนะ คือเหมือนแบบเราต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะคะในระดับหนึ่งอะสั้นๆ อะไรเงี้ยในระดับหนึ่งไหมคะ
จริงๆถ้าถ้าเรามีก็ก็จะทำให้มันง่ายขึ้นแต่ว่าเข้าใจว่าบางทีไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะเอ่อมามานั่งมานั่งทบทวนเนาะเพราะว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในใจเราเนี่ยมันก็รบกวนใจเราพอสมควรละอย่างนั้นน่ะนะคะถ้าเกิดว่าเราเรารู้ได้ว่าเฮ้ยเริ่มสังเกตว่าเพื่อนให้ solution มาแต่ใจเราไม่ได้โฟกัสที่ solution เรายังอยากเล่ามันอยู่ซ้ำๆเนี่ยเราอาจจะต้องอาจจะต้องเริ่มว่าเอ้ยเอออันเนี้ยเราเข้าใจเพื่อนนะถ้าเพื่อนจะหงุดหงิดว่าทำไมแกไม่ไปทำสักทีล่ะทำไมแกมาบ่นอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากได้ solution นะเราอยากได้ได้พื้นที่ที่ที่จะได้พูดถึงมันเฉยๆอย่างนั้นนะคะงั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นมาก่อนที่เราจะไปเล่าให้คนอื่นฟังแต่เราอาจจะสังเกตตัวเองมากขึ้นในขณะที่เราเล่าให้เขาฟังแล้วเมื่อเราเห็นแล้วเราค่อยบอกเขาได้ค่ะ
อืม ดีมากๆเลยค่ะ ก็เป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ในส่วนของเทคนิค เอ่อ สาม หรืออาจารย์สุพจน์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ก่อนที่เราจะ เอ่อ จบ อี พี นี้ในวันนี้ค่ะ
ครับก็คือผมว่าเทคนิคก็คือแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะมีสิ่งที่จะมาเอ่อปลุกพลังของตัวเองในแบบฉบับของตัวเองนะครับบางคนขอแค่ไปรดน้ำต้นไม้เขาก็ happy แล้วบางคนบอกว่าขอแค่เอ่ออยู่เงียบๆสักพักหนึ่งฟังเพลงหรือว่าได้หลับตานิดนึงอย่างเงี้ยฮะก็คือแต่ละคนต้องค้นหาเอ่อตัวยาใจของตัวเองออกมานะครับว่าเราจะฮีลตัวเองยังไงเงี้ยครับผม
ค่ะได้ค่ะ
ความเห็นด้วยเลยค่ะ เหมือนไม่ได้มีวิธีไหนหรือว่าวิธีการอะไรที่มันดีที่สุดในทุกสถานการณ์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางอย่างดีในสถานการณ์นี้ บางอย่างอาจจะ เอ๊ะ มันไม่ค่อยได้ผลเนี้ยค่ะ เราค่อยๆหาแล้วก็อย่าลืมที่จะพูดคุยกับตัวเองเนาะว่า เอ๊ะ ทำแบบนี้มัน work ไหมนะ มีการปรับได้เรื่อยๆอย่างนั้นนะคะ เพื่อที่ทำให้เราเนี่ย เอ่อ สามารถดูแลตัวเองได้ในทุกจังหวะ และก็ทุกสถานการณ์ที่เราต้องเจอค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะสามแล้วก็สุพจน์นะคะ แล้วก็ไกด์นะคะ ก็มาพูดคุยนะคะ ถึงกลไกทางด้านร่างกาย ด้านความรู้สึกอารมณ์ แล้วก็ความคิดนะคะ ที่สัมพันธ์กับความเหนื่อยอ่อนนะคะ พวกเราก็มีการพัฒนา เอ่อ checklist นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ การลองดูว่าตอนนี้มี เอ่อ ภาวะเหนื่อยอ่อนมากน้อยแค่ไหนทั้งหมด แปด ข้อมาที่เราพูดคุยกันไปแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงเราก็มี เอ่อ นำเสนอเทคนิคต่างๆนะคะ ในการ อ่า ดูแลความเหนื่อยอ่อน เหนื่อยใจนะคะ เหนื่อยทางด้านร่างกายในตอนนี้ของทุกท่านค่ะ ก็พบกันใหม่นะคะใน อี พี หน้า วันนี้เดี๋ยวไกด์ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ